นี่คือที่วางหัวแร้งรุ่น B-1 นะครับหน้าตาแบบไหนนะครับขอดูหน่อยแบบนี้นะครับผมรุ่น B-1 นะครับจะประกอบด้วยฐานสีดำตัวนี้แล้วก็ตัวฟองน้ำตัวสปริงแล้วก็ตัวน็อตนะครับผมแกะเข้ามาเลยแกะออกมาเลยเป็นยังไงนี่คือน็อตนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำนะครับบางเฉียบเลยนะครับถ้าเราเอาน้ำใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะพองออกมาเลยมาดูกันนะครับนะใส่เข้าไปแล้วนะพองออกมาเลยนะครับแล้วเราก็ซับน้ำส่วนเกินออกก็พร้อมใช้งานแล้วนี่นะครับพองออกแบบนี้เลยพร้อมใช้งานแล้วนะครับต่อไปก็เป็นตัวน็อตนะครับผมแกะน็อตออกมาอย่างนี้เลยแกะน็อตเสร็จแล้วเราก็มาทำการประกอบได้นะวางไว้อย่างนี้หลังจากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปแล้วก็เอาไขควงหมุนได้เลยนะ ง่ายๆแค่นี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับที่วางหัวแร้งรุ่น B-1 นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับทดสอบการใช้งานได้เอาหัวแร้งเสียบเข้าไปตรงช่องสปริงได้เลยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเอาไปลองใช้ดูนะครับ